คำหนึ่งสุนี วันนี้มาเรียนและมาทำความดีแล้ว และอริพัฒน์พรหมี จะมอบอะไรจ๊ะ บาคูโชว์ให้เลยบอกผ้าสวย นะใครพกภาชนะสวยๆบ้าง
แหละมา
เนี่ยคนนี้สวยมีไว้ดีนะเอาไว้เช็ดหน้านี่เดี๋ยว
น้ำ
เนี่ยเอาแจกไม่แจกไม่แจกไม่แจกมา
เก็บ หน้าก็เป็น
อะ
ก็เป็น
เพลงอะไร
ตะวัน
โรงเรียนละของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนเด็กละก็ทุกคนละพวกเราทุกคนละชอบมาโรงเรียนชอบมาโรงเรียนอ้าวชอบมาโรงเรียน นี่เตรียมตัวก่อนนะ
เพื่อนำเปิด
นั่งคอนจุน
เมื่อเดี๋ยวก่อนเลยนั่งก่อนนู่นกำลังจะเมื่อวันก่อนพ้นมาคือวันลอยกระทงไม่ใช่ลอยทีลอยก่อนวันเพ็ญและก็เดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งชายไทย
ตะวัน มือ
สนุกกันจริงละมาลอยกระทงอ้าวลอยลอยกระทงนะ
เพลง
อะไร
เพลง
ทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยมานี่มานี่มานี่
กูยัง
รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญละจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
กูได้เพลง
เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งเรียบร้อย
กูได้จบเพลงนะ
นั่งเรียบร้อย
ได้ กูได้จบเพลงนะเลิกกันตรงนี้
ทีนี้ ใกล้สิ้นเดือน
ลอยกระทง
กันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญละจะส่งละให้เราสุขใจบุญละจะส่งละให้เราสุขใจเอา เดี๋ยวให้ลอยกระทงแล้วไปชกกันทำไมเอามา โอ้ไม่
บายบายลา
นั่งนี่นั่งที่นั่งที่ก่อน
บายลาไอ้วะ
โอ้ เอาเข้าไปนั่งนั่งนั่ง
ดู
ไม่เป็นไรอย่างนี้นะจะบอกว่า
นั่น
อาทิตย์เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยเป็นวันพ่อแล้ว
ได้หลวง
ต้องร้องเพลง
ได้หลวง
ร้องเพลงนึกยิงต้องร้องเพลงแล้ว
กับ
สดุดีมหาราชา